สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องกิกกี้ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะมีเพื่อนฝากถามมาอีกแล้วค่ะทุกคน เพื่อนสนใจอยากจะได้กวักมรกตด่างค่ะ เดี๋ยวกิกกี้ทำคลิปนี้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะว่ามีต้นไหนบ้างที่วันนี้กิกกี้จะแบ่งปันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูต้นที่เราจะแบ่งปันนะคะ มาดูต้นแม่กันก่อนค่ะ นี่คือกระถางต้นแม่นะคะ ที่เรามีการ แยกขยายด้วยวิธีการตัดก้านหรือตัดใบชำนะคะ และเทคนิคการดูแลกวักมรกตให้ต้นใหญ่ใบโตกิกกี้ก็ใช้ดินแกลบขี้ไก่นะคะโรยบริเวณหน้ากระถางค่ะ ก็จะทำให้กวักมรกตของเราโตเร็วค่ะ อย่างต้นนี้ ก้านนี้นะคะ อายุครบ 36 วันวันนี้ค่ะทุกคน ซึ่งอีกก้านนะคะกิกกี้กำลัง ให้ต้นแม่ดูแลต้นลูกนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ ก้านสดนะคะ ในกระถางนี้ตอนนี้ก็รอก่อนเพราะว่าก้านนี้นะคะกิกกี้ตัดให้คุณนิตยวัยนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ วันนี้กิกกี้จะส่งให้ นะคะ ส่งให้วันนี้น่าจะถึงพรุ่งนี้นะคะ ส่วนก้านนี้นะคะก็เกิดจากการเฉือนโคนต้น ตอนนี้ก็มีหน่อใหญ่แล้วนะคะ มีเพื่อนฝากถามว่ามีกวักมรกตโบราณด่างหรือไม่นะคะ ที่บ้านกิกกี้ก็มีทั้งแบบด่างแล้วก็แบบไม่ด่างนะคะ ถ้าแบบไม่ด่างเนี่ยกอใหญ่มากๆเลยค่ะ 299 ค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นที่ด่างนะคะ ตอนนี้กำลังชำนะคะ ทุกคนต้องรอก่อนค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะซึ่งเป็นต้น ที่เราใช้วิธีการเฉือนก้านตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีต้นลูกประมาณ2ต้นนะคะ ก็รอประมาณ1เดือนนะคะ กิกกี้ก็จะมา ตัดกิ่งที่เป็นต้นแม่ออกตัดก้านแบ่งปันนะคะ ซึ่งก้านนี้นะคะจะส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ที่อยู่บึงกาฬค่ะ และคุณเพ็ญนภานะคะ แล้วก็เพื่อนคนอื่นๆที่ฝากถามเรื่อง ตอนนี้มีกวักมรกตขายหรือไม่ วันนี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ กิกกี้แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆนะคะ ต้นที่เป็นลักษณะก้านแบบนี้ค่ะ นี่เป็นก้านด่างนะคะ ทุกคนเป็นต้นด่างที่กิกกี้ตัดออกมาจากต้นแม่ กิกกี้แบ่งปันให้ในราคา 199 นะคะ เพราะว่าวันนี้กิกกี้จะทำคลิปเกี่ยวกับน้องนก แล้วก็มีการดูแลกลุ่มน้องนก ดังนั้นก็เลยจะรีบขายกลุ่มนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้กระถางนี้รวมบอนสีชายชนให้เลยค่ะ 2 ต้นนะคะ รวมราคาส่งเรียบร้อย 199 ค่ะ ส่วนกลุ่มใบนะคะ กลุ่มใบที่เป็นลักษณะใบเดี่ยวใบคู่นะคะ ถ้าเป็นใบเดี่ยวเนี่ยขายในราคา 99 บาทรวมส่งนะคะ เป็น ใบที่เอามาจากต้นแม่ที่บ้านกิกกี้นี่แหละค่ะ นี่คือกลุ่ม 99 นะคะ ถ้า1ใบกิกกี้ขายให้ 99 ค่ะ คนไหนเลือกก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ส่วน ใบนี้ก็ 99 ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรับไปนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งดึงรากออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะกำลังมีรากนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะกิกกี้แบ่งปันในราคา 119 บาทนะคะ ถ้ามี 2 ใบ 119 นะคะ แต่ถ้าใบเดียวแบบนี้นะคะ ใบเดียวแบบนี้ให้เลยค่ะ 99 ใครที่สนใจนะคะ เพื่อนๆเอาไป รอก่อน ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนกระถางนะคะ อย่าดึงใบออกมา แต่ให้มีดินติดออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังมีโขดหัวเล็กๆ แล้วก็มีรากค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ แบ่งปันให้ 99 นะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะให้ดูในไลน์อีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อนอยากได้ต้นไหนนะคะ เพื่อนก็แคปหน้าจอ อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนไลน์ในช่องกิกกี้เคยเป็นเพื่อนไลน์ให้แอดใหม่นะคะ เพราะว่าข้อมูลเก่าถูกลบทิ้งหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ตอนนี้เพื่อนคนไหนที่สนใจก็แอดไลน์มาที่เบอร์ไลน์เลยนะคะ 0624297444 นะคะ เพื่อที่จะได้เลือกกวักมรกตก้า อย่างก้านนี้นะคะ ก็แบ่งให้ในราคา 199 นะคะ ถ้าเป็นก้านแบบนี้แบ่งให้ 199 เลยค่ะ รวมส่งนะคะ คุณเพ็ญนภาดูคลิปนี้ก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าอยากได้แบบเป็นก้านหรือว่าแบบใบนะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งให้กิกกี้ กิกกี้จะส่งให้ในวันนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดทักมาในช่วงนี้นะคะ ก็จะไปส่งพร้อมกับ ต้นของคุณนิตยวัยนะคะ ที่อยู่เมืองกาญนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็น FC นกนะคะ นกไม่ว่าจะเป็นนกหงส์หยก นกเลิฟเบิร์ด นกคอกคาเทล นกซันโคนัวนะคะ ก็ต้องติดตามชมในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ